ก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของเราทั้งสองคนก็ขอให้จำความสุข ของวันนี้ไว้ ให้เหมือนกับที่ผู้ใหญ่เขาอวยพรว่าให้เย็นเหมือนน้ำมีอะไรก็ให้อภัยกันเราจะดูแลหวาน ตลอดไป
One, two, three, let me see what you see. I just wanna understand what you see in me. And four,
วันนี้จะมาทาบทามขอลูกสะใภ้ค่ะ ทราบมาว่าบ้านนี้มีฟักแฟงแทงเต้าที่ลูกดก ก็เลยอยากจะมาขอไป ปลูกเป็นพันธุ์ที่บ้านค่ะพอดีกับว่าน้องภูตอนนี้อายุ 27 ปีแล้ว แล้วก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ ได้เห็นว่าได้ชอบพอกับเจ้าสาวก็คือน้องหมูหวาน แล้วก็ดูแลใจกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็เลยจะมาสู่ขอเพื่อไปเป็นทองเป็นเดียวกัน ไม่ทราบว่าทางฝ่ายหญิง จะเห็นด้วยอย่างไรหรือเปล่าคะ
You plus love plus me. 1 plus 1 makes 3. How can this be? You and me make a prime number.
ให้บอกรักหวาน ห้าภาษา
รักหวานที่สุดเลยครับ
ได้ยิน
I love you หมูหวาน เตียโม ภาษาอะไรวะบอไอนี่สลังเอโย
และให้บอกว่าในเนี่ยมีวิกกี่วิก
ยังหลอกรุงหัวจุกมันริก จบคลิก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 
10ถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
Pay no attention what you've been taught. You plus love plus me. 1 plus 1 makes 3.
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ น้องหมูหวานแล้วก็น้องภูเนี่ยนะคะ ก็คบหาดูใจกันดูแลกันมาก็หลายปีนะคะ คุณพี่ก็ยินดีแล้วน้องจะไม่ยินดีได้อย่างไรคะ ก็ตกลงค่ะ
Till the morning, tell me you want it. You know I go on and on, 'cause you're too important. I'm honest, too honest. No, if you touch me, I'm gone. It. Just say the word and I'll give you up.
นอกจากลูกจะเหมาะสมกันแล้วพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็เหมาะสมด้วยนะครับ ในเรื่องของความรัก ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ บุคคลสองคนมาเจอกันมาพบรักกันแล้วจะครองคู่กันสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ อยากจะ บอกกับคู่บ่าวสาวว่าในการใช้ชีวิตคู่นั้น ต้องทำความเข้าใจว่าเราเข้าใจตัวเองหรือเปล่า นะครับว่าณวันนี้ จากการที่เรา อยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่เป็นโสด แต่วันนี้เรามีคู่ชีวิตเราเข้าใจไหมว่าชีวิตเราต้องการอะไร เราเข้าใจไหมว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยที่จะประคองคู่ของเราไว้ตลอดรอดฝั่งได้อย่างไร อีกประการก็คือเข้าใจผู้อื่น เพราะว่าสองคนมาเจอกันก็ต้องมีพ่อแม่ญาติพี่น้อง มีเพื่อนฝูงที่มาพบปะเจอกัน ชีวิตเราเนี่ยอยากฝืนความจริงนะครับ ชีวิตเนี่ยชีวิตสมรสอยากฝืนความจริงว่า เรามีกำลังเรามีความรักเรามีสติปัญญา ที่จะดำเนินการในชีวิตของเราในชีวิตคู่ถ้ามันมากเกินนะครับถ้ามันมากเกินเราก็คิดว่า ชีวิตนี้ เรา วันนี้เราหยุดไว้ก่อนได้ไหมก็คิดต่อพรุ่งนี้ นะครับประการสุดท้ายก็คือว่า ละทิ้งความขัดแย้ง ไม่ว่าจะขัดแย้งในชีวิตสมรสการพูดจาระหว่างคู่สมรสด้วยกันการพูดจากับเพื่อนฝูงการพูดจากับ ญาติพี่น้อง อย่าให้เกิดความขัดแย้ง นะครับ ทั้งสี่ประการนี้คิดว่า ชีวิตสมรสจะต้องยั่งยืนอย่างแน่นอน
Knees met the ground and all my roses died. Swore I was through, but looking at you, I think I changed my mind. Yeah, let's
วันนี้กระผมขอขอบคุณมากๆที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาร่วมในงาน พิธีมงคลสมรสของลูกหวานและลูกภู วันนี้หากมีการต้อนรับหรือ การตกบกพร่องประการใดกระผมในฐานะตัวแทนของเจ้าภาพต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
My God, don't we look good together? I should be running away, but
มันก็คือคำตอบของทุกๆอย่างแล้ว เพราะว่าเราก็ได้ผ่านบทพิสูจน์อะไรมาเยอะแยะมากมาย จนทำให้เรามีวันนี้ได้ ขอบคุณที่แบบดูแลเอาใจใส่ตลอด แล้วก็ support ตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม หลังจากนี้ก็ จะดูแลเขา ต่อไปเหมือนที่เขาได้ดูแลเรามา ก็สุดท้ายก็ขอให้ภูจำไว้เสมอว่า ถ้าหากวันหนึ่งวันใดภู เจอปัญหาแล้วหันไปทางไหนไม่เจอใครเลย แต่หันกลับมา เราก็ยังอยู่ข้างๆข้างหน้าข้างหลังของครูเสมอ
I live in your head for the rest of your life. Oh, won't you be my hopeless valentine? Ooh, oh, won't you be my hopeless valentine?